เพิ่นเฮ็ดถือว่าฝีมือ ถือว่าโอเคอยู่ มีช่องลมช่องอากาศอยู่ทาง ป่นอัน ขี้ไก่ทุกคนเลย บรรยากาศหนาวไหมพี่น้องมื้อนี้ ก่อนอื่น เอาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนบ่ว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองไม้บ้านนาพ่อแม่พี่น้อง เอาตื่นเช้ามาว่าสิไปบ้านจอมหาดพุ่นละพ่อแม่พี่น้องสิไปเอาช่องลม พอดีอันสร้างช่องลมตั้งแต่เฮิงแล้วนะแต่ว่าเขาเจ้าหากเฮ็ดเฮอแล้ว พอดีช่องลมสิเอามาเทิงใส่เทิงเฮินเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ใส่ใส่อยู่เทิงเพิ่นแหละ เดี๋ยวสิไปเอาก่อนพอดีค่อยไป สั่งอันนั้นมาแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิใส่ อัดอัดทั้งเทิงพุ่นละพอดีเมื่อสั่งมื้อนั้นนะ พอดีสามล้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกเป็นเงินบาทครับผม มีฮอตหมื่นนะ ฟังห้าพัน ห้าพันนี่แหละ อันอัดทานมันนะ แพ็คหนึ่งสี่แสนห้า แล้วมื้อนี้เลยสิไปเอาช่องลมก่อน ตินบล็อกกะ อันนะพ่อแม่พี่น้องค่อยก็สั่งมาแล้วนะ ไปสิคันห้อง เกมพอดีท่าสางเพิ่นเฮ็ดเหินเขาเจ้าก่อน นี่ นะบล็อกกะ หลายบล็อกกะสิคันห้อง พันหนึ่งอันนี้พ่อแม่พี่น้อง สี่ล้านนะ สั่งบล็อกพันหนึ่งก้อนหนึ่งสี่พันกีบ เด้ บล็อกค่อยสั่งมามันนั้นนะแล้วก็ สร้างดินแหนำ สร้างดินแหเอามาเทพื้นนะพ่อแม่พี่น้อง สี่ล้านดินแหก็สองรถสี่ล้านห้าแหละเขารถเธอหันกะ รถหนึ่งสอง สองล้านสองแสน ห้าสิบพันรถหนึ่งนะเก้าโบง เดี๋ยวมีแต่ไปพุ่นละบ้านจอมหาดพูดมันนี่สิเอารถไถไปนะ สิเอารถไถนี่ไป แกนี่ใครสนใจสั่งน้ำเพิ่นได้ได้พ่อแม่พี่น้องบ้านจอมหาด พอดีค่อยเฮ็ดอยู่สี่อันนะนี่ เจ็ดสิบคูณสี่สิบ นี่แหละ นี่ ช่องลมมัน เขาเจ้าเฮ็ดน่างามอยู่นะเพิ่นเฮ็ดถือว่าฝีมือ ถือว่าโอเคอยู่ มีช่องลมช่องอากาศอยู่ทางเทิงนะ แต่ว่าเมื่อเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าอาการยังมึนๆซ่าๆอยู่กับตนโตนะ อ่าไปโกด ไปโกดเมื่อวานนี้หมด สามแสนหกสิบ ไปเอโกใหม่ เขาเจ้าเอาอัน เส้นประสาทนะ เส้นประสาทผู้ กระโตสันแอวเลยแบบว่า เป็นน้ำเส้น เจ็บเส้นเจ็บเอ็นมาแล้วก็ดีเพราะว่าเฮ็ดเวหนักโพดนะแต่สิได้ พักผ่อนก่อนทรงนี้นะให้มันหายดีคักก่อนจัง จังอะนะจังเฮ็ดเวหนักได้นะรอประมาณอีกเดือนนึง จังกลับคืนปกติพุ่นละจังสามารถ เฮ็ดเวเฮ็ดงานได้ปกตินะ แต่ช่วงนี้ก็มีแต่ หาถ่ายคลิป โทรไปละพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายคลิปถ่ายไปเลยแล้วก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเวนะก้นมันตกก้นมันต้นนี่ยันเบรกแล้วไม่ได้ไปนำเขาเจ้า แต่มาเฮินก็ มีแต่สร้างเคิงไว้ทำสร้างสร้างเพิ่นว่าง เขาอายเพิ่นเฮ็ดเมื่อรับงานอยู่บ้านใหญ่แน่ และสิเอาดินแหดินทราย เมื่อใดที่ว่างก็กะว่าเฮ็ดได้แล้วก็ สิแก้หินทรายขึ้นมาไว้เกมเทพื้นไว้ เครื่องแพงนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ สิเทพื้นแล้วสิคั่นห้อง ภายใน มื้อที่ตาสร้างเพิ่นว่างว่าซั่นซะ <coughs> แต่ว่ายังมีท่านรู้จักโอ้สิเฮ็ดจักห้องนะไผที่มัก อันชำนาญในการคั่นห้องคอมเมนต์เปาะมาท่องแน่พ่อแม่พี่น้องมาท่องสิ คั่นห้องข้างในพี่นะยังมีทันคั่นเด้ สิคั่นห้องกะว่าสิเฮ็ดอยู่นี่ห้องนึง แต่โซนห้องน้ำห้องในนี่ สิเอ็ดเอาะทางพี่แน่ สิเฮ็ดทางพี่เฮิรนโคเพิ่นก็เอ็ดติดอยู่อยู่ข้างนอกพี่เลยนะ ยังสิเฮ็ดเอาะพี่อีกทางห้องนึง มื้อนี้นี่ตาสร้างเพิ่นก็คาเวอีนะ คาเวไปโหดดิน เพราะว่าสิได้เฮ็ดโขความเซ เฮ็ดโขจม เฮ็ดสะพานความเซแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ระยะ เวลาที่เขาเจ้าสร้างนี่ยังบริจาคอยู่ ข้อยก็ได้บริจาคนำเขาเจ้าอันเท่าใดว่า สามแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซอย โฮมเดียว สบายดีล่ะ เพื่อผัดซื้อแต่เช้าก็เดี๋ยวนี้ฮะ เท่าเริ่มจ้ามเท่าเริ่มนี่นะรู้จักราคาอยู่บ่
สามพัน
สามพัน อ๋อตกได้ตกได้ ลงทางผู้ อ่ะ สบายดีครับ
ไป
ไปเพิ่มวันนี้นะ
ไปเถอะ
อยู่เฮิรนบ่ อ๋อ อ่ะได้บ่ของกระป๋อมนะ
เออ
โตเท่าเลิกกระป๋อมนะ
คนละพัน
ตัวละพัน โอ้เพิ่นของกระป๋อมขายไม่ธรรมดาได้ดูเนี่ยเพิ่นเนี่ยมัน ขอเพิ่นต้ม โกยเหือหมูนี่ อืมเพราะหมูสิเฮ็ดงานงานแต่งอายเดินซี่พ่อแม่พี่น้อง หมูใหญ่สองสามตัวนะ อ่ะตอนแรงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พักผ่อนถึงไปเติบเดียวอันนี้ปลูกผักเมื่อวานเมื่อซืนสองมื้อแล้วปลูกผักนะแต่ยังไม่ทันเอาขี้แกบใส่ แต่ว่ามื้อนี้สิปลูกตื้มอีกนะ ผักคำฮอโหดน้ำจังได้อ้อ อันนี้ค่อยเฮ็ดนานเมื่อเช้านี่นะ สิเฮ็ดนานปลูกมัน ปลูกผัก นี่ผักกาด ในผักหอมเพราะว่าปลูกอยู่ในเฮือนเพิ่นนั่น มันอันนั้นละเด้ มันไม่มีเนื้อที่ละเดี๋ยวสิมาปลูกผักก่อน อัน ขี้แกบอันนี้นะอันนี้ขี้โง่ขี้ควายโคตรเยอะ ใส่ฝุ่นให้ก่อนใส่ฝุ่นหลายเดี๋ยวสิตายมัน ดินก็เป็นดินค่อยเผาเอานะ เผาแล้วก็จังมาอัน มาเฮ็ดอันนี้นะ สังเกตขี้ดำๆ แล้วจังได้น้ำใส่จังปุ ระหว่างขี้แกบทับ ได้น้ำใส่ก่อนเดี๋ยวให้มันอัน กินแก้พักก่อนจังปุ พูดแล้วจังหวานนั่นแก้พับ ย้ำให้เดี๋ยวหนกิน เดี๋ยวนานนี่สิว่านผักหอมใส่นะ ว่านแล้วก็เอาที่แก้ปก แล้วจังค่อยหด หดหลังคืนอีก เนื้อที่ก็กว้างอยู่ทุกคน ถือว่ามันตันทางเขานะ พอเฮินเฮาไปแปะทางมานี่ สิเฮ็ดโหผัด ผู้เคิงผัดยะ ว่าเฮินอยู่ จุดศูนย์กลางนะไม่ได้คืออยู่นอกนะ คือเฮินมาใจนะคักผู้เคิงนะ อันนี้ในผักหอมส่วนตัวนี้สิปลูกผักกาดใส่ ข้อยก็ยังไม่เคยปลูกได้ผักกาดรุ่นนี้นะ ให้มันออกจังบ่งเอานะ พอแต่มันออกก่อน อันนี้เป็นผักที่ก้นลงมาแต่ห้างนะ พอดียามนี้แหละ ต้องได้เอาลงในยามนี้ หดแต่หึงนั่น ดึงออกหมดเธอมันป่งไว ตัดหะผมได้ ขี้แก่ปน ปนอัน ขี้ไก่ทุกคนเลย พอดีไก่แล้วนี่ย่านเขาไก่ซะแล้วทุกคนเลย แล้วจังเอาเพิ่มมาโปกอีกนึงนะ นานเบอร์พักนะทุกคน เบอร์พักสองนานที่คอยปลูกนะนี่ อันนั้นเป็นเบอร์พัก ที่พอใหญ่คอนพระเงินมาแต่ปีแล้วนี่นะทุกคนยังเก็บซื้อมันมาอยู่เพิ่นพระเงินมาค่อยไปซื้อมา ปลูกยังสืบต่อมาอยู่แต่นี้นานพักพักสิผักกาด ตัวนี้เป็นนานผักหอมนะ โซนทางนี้ยัง เป็นผักน้ำห่อนี่ผักน้ำห่อแต่ว่ายังไม่ทันขยายมันหลายนะมันนะ มันมันแห้วทุกคนค่อยไปได้บริบัติมันนะ หัวทรงไปป่าดูมันไม่ได้นะ นี่มะพร้าว ต้นมะนาวนี่ก็ แต่ว่ามันกีดพอทุกคนได้มันทกพวกนี้นะ นี่ ไม้นี่ ไม้ไหลอันนี้เอามาจัด แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิยั่งหรือบ่นะ สี่ห้าต้น ที่ดินทั้งหมด อ่ะเดี๋ยว อันนั้นละ ได้น้ำเสร็จตอนนั้นเฮมันสุม อ้อมผักขี้เหล็กนะทุกคน กินแรง สิอ้อมใส่กระดูก กระดูกโง่ เขาไอ้เคยเป็นมาแต่หน้า กดมันว่าเคย
Đúng
เอ
không?
อ
Mình mới đi à?
เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้งานเบานะไม่ได้ เวนักไปเลยทรงนี้ ยังอันพักพักเวะอยู่ อาศัยให้มันดีคักพุ่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาศัยหาปลูกผักปลูกหญ้าทา เอาเรียนใดๆก็สำหรับมื้อนี้สิได้โจะไว้ส่ำนี้ก่อน เอาขอบมกขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่ สบายดี